บทที่แปดร้อยหกสิบเอ็ด พอเห็นเย่เฉินยอมง่ายๆเจียงหมิงก็ไม่ยอมปล่อยไม่ได้ เขาตั้งใจเพิ่มเสียงให้ดังขึ้นแล้วพูดว่าทุกคนได้ยินแล้วใช่ไหมแกพูดเองนะว่าไม่มีรถที่ช้าหรอกมีแต่คนขับเท่านั้นว่าจะใจเต็มร้อยหรือเปล่าในเมื่อเป็นแบบนี้งั้นพวกเราก็มาแข่งกันต่อหน้าเพื่อนๆทุกคนเลยสิ เย่เฉินโบกปัดแล้วก็พูดแทงใจดำว่าไอ้หยาเจียงหมิงไม่ต้องแข่งกันหรอกทุกคนก็เห็นว่าแรงม้ารถไม่เท่ากันแข่งกันแบบนี้ไม่ยุติธรรม มันก็ไม่ยุติธรรมจริงๆรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่น เจ็ดร้อยหกสิบ มาขยี้เบนซ์ อี สามศูนย์ศูนย์ แนวมันจะต่างอะไรกับเอาหมาป่ามากัดหมาบ้านล่ะ เจียงหมิงเห็นเย่เฉินบอกว่าแรงม้าของรถที่จะแข่งมันไม่เท่ากันก็นึกว่าเย่เฉินจะกลัวก็เลยรีบพูดประชดว่าเย่เฉินเมื่อครู่แกยังอวดเก่งอยู่เลยไม่ใช่หรือไง พอบอกให้แข่งกันดูก็ขี้ขลาดตาขาวเสียแล้วเหรอ ต่อหน้าภรรยาของมึงให้มันดูเป็นลูกผู้ชายหน่อยสิวะศาสตร์ เย่เฉินก็แกล้งทำเป็นหัวเสียพูดว่าเฮ้อเจียงหมิงกูว่ามึงพูดไม่รู้เรื่องแล้วว่าทุกคนต่างก็เป็นเพื่อนที่โตมาด้วยกันจะต้องมาบีบบังคับกันขนาดนี้ทำไม ใช่อยู่ว่ามึงนั้นขับรถดีขับรถเซียนแล้วมันมีอะไรให้อวดเก่งเหรอ มึงคิดว่ารถของมึงดีกว่ากูหน่อยก็จะเอาชนะกูได้อย่างนั้นหรือไง เจียงหมิงนึกว่าเย่เฉินจะหลงกลตนเองแล้วแต่ไม่คิดเลยว่าเป็นตนเองต่างหากที่หลงกลเสียเองก็รีบพูดขึ้นมาว่าจะเอาชนะมึงได้หรือไม่นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่ามึงกล้าแข่งกับกูหรือเปล่าถ้ามึงไม่กล้าไม่ใช่ลูกผู้ชายงั้นกูก็ทำอะไรกับมึงไม่ได้แล้วล่ะ เย่เฉินก็รีบแซงพูดอย่างอับอายจนกลายเป็นโมโหว่าได้ แข่งก็แข่งกลัวที่ไหนล่ะ เจียงหมิงก็รีบหัวเราะคิกคิกพูดว่างั้นก็ดีเลยมามึงมา งั้นพวกเราก็มาแข่งกันเอาอย่างนี้เรามาแข่งกันว่าใครสามารถไปถึงโรงแรมก่อนกันใครถึงก่อนคนนั้นชนะมึงว่าไง เย่เฉินพยักหน้าจะว่าได้ก็ได้อยู่แต่ว่าต้องมีติดปลายนวมเสียหน่อยดีไหม เอาเลยสิ เจียงหมิงพูดอย่างมั่นใจมากว่าเดิมพันอะไรมึงก็ว่ามาเลยอะไรก็ได้ เย่เฉินก็คิดคิดแล้วพูดว่าเอาอย่างนี้วันนี้กูได้ยินเสี่ยวเฟินพูดว่าที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าจินหลิงกำลังขาดแคลนทุนทรัพย์เอาอย่างนี้ไหมพวกเราไม่ว่าใครจะชนะก็เอารถของตนเองไปบริจาคที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าให้ที่นั่นเป็นคนจัดการเองจะมากลับคำไม่ได้นะมึงใจอะเปล่า เจ้าเฮาเพื่อนสนิทสมัยก่อนก็รีบห้ามเขาไว้ทันทีพูดว่าเย่เฉินนายอย่าไปหลงกลมันเชียวนะ ไอ้หมอนี่มันไม่ได้คิดดีอะไรหรอก เย่เฉินก็ยิ้มยิ้มปากก็บอกว่าไม่เป็นอะไรแต่ในใจก็คิดว่าไอ้เพื่อนเอ๋ยจริงๆแล้วกูอยากจะให้มันมาหลงกลเสียมากกว่าเพราะว่ากูเองแหละที่ไม่ได้คิดดีอะไรศาสตร์ แต่ว่าคำพูดพวกนี้ไม่สามารถพูดออกมาได้ ตอนนี้เจียงหมิงก็หัวเราะเสียงดังลั่นออกมาแล้วพูดว่าเย่เฉินรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าร้อยยี่สิบคันนี้เป็นชื่อมึงหรือเปล่า มึงเป็นเขยแต่งเข้าไปอยู่บ้านเมียไม่ใช่หรือไง นี่น่าจะเป็นรถของเมียมึงมากกว่านะ ทำไมมึงถึงได้กล้าเอารถของเมียมึงมาเดิมพันได้ล่ะเนี่ย ถ้าเกิดว่าแพ้ขึ้นมาแล้วเมียมึงไม่ยอมบริจาครถให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้วมึงจะทำอย่างไร เซียวซูหลันที่อยู่ข้างๆก็ไม่พอใจกับความโอหังของเจียงหมิงเป็นอย่างมาก แล้วก็พูดออกมาว่าถึงแม้รถจะเป็นชื่อของฉันแต่นายวางใจเถอะฉันเอาหัวเป็นประกันได้เลยถ้าสามีฉันแพ้ฉันก็จะบริจาครถคันนี้ให้กับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอย่างแน่นอนแต่ถ้านายแพ้สามีฉันละก็นายก็บริจาครถของนายให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าด้วยก็แล้วกันมีคนมากมายดูอยู่นายรับปากไหมล่ะ เจียงหมิงได้ยินดังนั้นก็เบาใจขึ้นมา ในใจคิดว่ารถเบนซ์ อี สามร้อย แอล ของกูเนี่ยจะวิ่งสู้รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าร้อยยี่สิบ ของมึงไม่ได้เชียวหรือ ในเมื่อมึงหาเรื่องขายหน้าเองงั้นก็เตรียมตัวหน้าแตกเลยก็แล้วกัน ดังนั้นเจียงหมิงก็พูดว่าในเมื่อมีสาวพูดออกมาแบบนี้แล้วงั้นผมก็ไม่มีอะไรคัดค้านมีเพื่อนๆมากมายเป็นพยานให้และป้าหลี่ก็อยู่ที่นี่ด้วยพวกเราก็ตกลงตามนี้แล้วกันใครแพ้ก็บริจาครถให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ป้าหลี่ก็รีบพูดว่าไอ้หยาพวกนายทำอะไรกันเนี่ย ต่างก็โตมาด้วยกันทั้งนั้นมีเรื่องอะไรก็คุยกันดีๆสิจะมาหาเรื่องกันทำไม ฟังป้านะอย่าพนันอะไรกันแบบนี้เลยพวกเราไปทานข้าวกันดีๆเถอะคุยเรื่องเก่าๆกันกระชับความสัมพันธ์กันหน่อยไม่ดีกว่าเหรอ บทที่แปดร้อยหกสิบสอง เจียงหมิงก็รีบพูดว่าป้าหลี่ครับเรื่องนี้ป้าไม่ต้องมากังวลใจหรอกครับมันเป็นบุญคุณความแค้นของผมกับเย่เฉินอีกอย่างการแข่งขันของเราในครั้งนี้ไม่ว่าใครจะชนะก็เป็นผลดีกับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ากันทั้งนั้นรถของผมคันนี้หากขายมือสองอย่างน้อยก็ยังขายได้สี่แสนกว่าหยวนส่วนรถของเย่เฉินถึงแม้จะถูกกว่าผมหน่อยแต่อย่างน้อยก็ได้ สองถึงสาม แสนเงินที่ขายได้ก็จะให้ทางสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าทั้งหมดจะได้สนับสนุนให้น้องๆได้มีชีวิตที่ดีขึ้นครับ ตอนนี้เย่เฉินก็พูดว่าป้าหลี่ครับเรื่องนี้ป้าไม่ต้องกังวลไปนะครับเดี๋ยวผมกับเจียงหมิงจะจัดการกันเองครับ จริงๆแล้วป้าหลี่กลัวเย่เฉินจะเสียเปรียบแต่พอเห็นเย่เฉินมั่นใจแบบนี้เธอก็รู้สึกว่าเรื่องนี้คงจะไม่ง่ายอย่างที่ตนเองคิด จริงๆแล้วที่ไปหาหมอที่เหยียนชิงตอนนั้นป้าหลี่ก็พบอะไรที่แปลกๆสิ่งผิดปกติสิ่งแรกก็คือหมอในโรงพยาบาลดูพูดจาเกรงใจตนเองมากไปราวกับนับว่าตนเป็นแขกคนสำคัญ ตอนที่ตนเองพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลนั้นพอดีมีดาราคนหนึ่งก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเสียเหอพอดีคนที่ตรวจอาการให้กับดาราคนนั้นก็คือหมอคนเดียวกัน แต่เธอกลับพบว่าหมอเจ้าของไข้พูดจากับดาราคนนั้นไม่เคารพนอบน้อมเหมือนกับตอนคุยกับตนเองเลย เธอก็คิดในใจว่าตนเองก็เป็นแค่พนักงานคนหนึ่งในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้วชีวิตนี้ก็เพิ่งเคยมาเหยียนชิงเป็นครั้งแรกไม่ได้มีเส้นสายอะไรไม่มีใครอยู่เบื้องหลังทำไมหมอถึงได้ดูเคารพนอบน้อมต่อตนเองขนาดนี้ สิ่งผิดปกติอย่างที่สองตอนที่ตนเองขึ้นเตียงผ่าตัดแล้วถูกฉีดยาสลบแต่ยังไม่ได้สลบไปนั้นได้ยินหมอหัวหน้าการผ่าตัดพูดกับพยาบาลผู้ช่วย เธอสลึมสลือได้ยินเขาคุยกันว่าผู้ป่วยท่านนี้เป็นผู้มีพระคุณของนายน้อยดังนั้นจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก เธอก็ไม่เข้าใจมาตลอดว่าที่เขาคุยกันว่านายน้อยนั้นเป็นใครกันแน่ หรือว่าตอนนั้นตนเองหูแว่วไปเองเลยได้ยินผิด แต่ทว่าทุกครั้งที่เธอหวนคิดช่วงเวลานั้นก็มักจะนึกถึงเย่เฉิน ถึงแม้เธอจะไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่มักจะรู้สึกว่าเด็กคนที่เธอเห็นมาตั้งแต่เด็กจนโตนี้คงจะไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดาแน่นอน แล้วอีกอย่างตอนนั้นก็มีค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดของตนเองก็ได้เย่เฉินจัดการให้ทั้งหมด เขามีวิธีอะไรกันนะที่สามารถหาเงินมากมายขนาดนั้นได้ภายในเวลาไม่นาน นี่ยิ่งทำให้เธอรู้สึกเหลือเชื่อ ตอนนี้มาเห็นเย่เฉินอีกครั้งเธอก็ยิ่งพบว่าเย่เฉินเปลี่ยนไปกว่าเดิมมากความเปลี่ยนที่ชัดเจนที่สุดคือเขามีความมั่นใจมากกว่าเมื่อก่อนมากกว่าเดิมเยอะเลย นี่ก็ทำให้ในใจป้าหลี่รู้สึกชื่นชมเป็นอย่างมากเพราะว่าหลายปีก่อนหน้านี้เธอหวังอยากจะให้เย่เฉินมีความมั่นใจในตัวเองบ้างแต่ก็ไม่เคยสำเร็จวันนี้ได้เห็นแล้วว่าเย่เฉินได้ก้าวข้ามเข้าไปในจุดที่สำเร็จลุล่วงแล้ว พอคิดถึงจุดนี้เธอก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเย่เฉินกับเจียงหมิงอีก ตอนนี้เจียงหมิงก็พูดกับเย่เฉินด้วยใบหน้าที่เย่อหยิ่งเย่เฉินเพื่อความยุติธรรมในรถของเราทั้งสองคันจะต้องโดยสารไปด้วยห้าคนให้พวกเพื่อนๆแล้วก็ป้าหลี่เป็นพยานจะได้ไม่แพ้แล้วพาน เย่เฉินก็พยักหน้าแล้วพูดว่าเอาอย่างนี้ป้าหลี่เสี่ยวเฟินแล้วก็เจ้าเข้ามานั่งรถผม โอเค เจียงหมิงกล่าวงั้นพวกเพื่อนๆที่เล่นด้วยกันเมื่อก่อนมานั่งรถผมแล้วกัน พวกเพื่อนที่อยากสนุกก็รีบส่งเสียงตอบรับทันทีแต่ว่ารถไม่สามารถนั่งได้หมดดังนั้นก็มีเพื่อนบางคนเรียกรถไปเอง บทที่แปดร้อยหกสิบสาม ในเวลานี้เย่เฉินก็ขึ้นนั่งรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดร้อยหกสิบ ที่ซื้อให้ภรรยาเซียวซูหลันก็นั่งข้างคนขับ ป้าหลี่หลี่เสี่ยวเฟินและเจ้าเฮาก็นั่งเบาะหลัง เย่เฉินพูดกับคนในรถว่านั่งดีแล้วนะครับเดี๋ยวทางตรงข้างหน้าผมจะเหยียบมิดไหมเดี๋ยวก็จบเกมแล้ว พูดจบก็หันมามองป้าหลี่แล้วสั่งว่าป้าหลี่ครับป้าหาที่จับแน่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะเหยียบให้มิดเพื่อเอารถเบนซ์มาให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของเราเองครับ เอาไปขายด่วนๆสักสามแสนหยวนแล้วก็มาซื้อของเล่นให้พวกเด็กๆป้าหลี่พยักหน้าแล้วยิ้มพูดว่างั้นป้าก็ขอบใจแทนเด็กๆในบ้านด้วยนะ อีกฝั่งในรถของเจียงหมิงก็นั่งอัดแน่นห้าคนแล้วก็เป็นเพื่อนๆที่ติดตามเขาสมัยก่อน เจียงหมิงขับรถมาข้างๆรถเย่เฉินแล้วเปิดกระจกลงยิ้มพูดว่าเย่เฉินเตรียมพร้อมหรือยังกูต่อให้สามวินาทีเลย เย่เฉินก็พูดถ่อมตัวว่าอย่าเลยเราต่างก็เป็นเพื่อนกันต่อให้สามวินาทีมันไม่สนุกหรอกพร้อมกันเลย ฮ่าฮ่า ห้าคนบนรถเบนซ์ก็หัวเราะกากากลั่นรถเจียงหมิงก็พูดว่าเย่เฉินนี่แม่งมันอวดเก่งได้ใจกูจริงๆอย่างนั้นแล้วก็กูจะนับหนึ่งสองสามแล้วนะ เย่เฉินพยักหน้าได้เลยเอาเลย เจียงหมิงก็หัวเราะตะโกนว่ามาหนึ่งสอง สามไป พูดจบเจียงหมิงก็เหยียบคันเร่งจนมิด เย่เฉินตั้งใจต่อให้เขาหนึ่งวินาทีแล้วค่อยกระแทกคันเร่งจากนั้นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดร้อยหกสิบ ก็พุ่งตัวออกไปราวกับลูกศรที่พุ่งออกจากคันธนู เพียงแค่วินาทีเดียวเย่เฉินก็นำเจียงหมิงไปไกลแล้ว ถนนเส้นนี้เป็นทางตรงแค่เร่งความเร็วนิดหน่อยก็ทิ้งห่างเจียงหมิงแบบไม่เห็นฝุ่นแล้ว เจียงหมิงยังไม่รู้ตัวว่ารถที่พุ่งออกไปเมื่อครู่นี้เป็นรถของเย่เฉินจนกระทั่งมีคนข้างๆกล่าวเตือนว่าพี่หมิงไอ้เย่เฉินมันแซงไปแล้วพี่ ใช่เหรอศาสตร์อยู่ไหนล่ะ เจียงหมิงร้อนรนพลางเพ่งดูแล้วก็อึ้งเฮ้ย ไอ้เชี่ยทำไมมันเร็วขนาดนั้นวะ เพื่อนที่นั่งเบาะหลังคนหนึ่งก็ชมว่าดูเหมือนว่าไอ้เย่เฉินนี่จะมีเทคนิคดีเหมือนกันนะ มีเทคนิคดีอะไรของมึงศาสตร์ เจียงหมิงเหงื่อแตกซิกแล้วพูดว่าไอ้นี่มันไม่มีเทคนิคอะไรหรอกรถมันจำนวนแรงม้าสูงกว่าแน่ๆแม่งไอ้นี่มันหลอกกูเข้าแล้วศาสตร์ เพื่อนคนนั้นก็รีบถามว่าหมายความว่าไงนะ เจียงหมิงก็พูดอย่างหัวเสียว่ารถกูเหยียบจนมิดแล้วยังไม่เร็วเท่ามันเลยก็แสดงว่าค่าแรงม้าของรถมันมากกว่าค่าแรงม้ารถกูมากเลยอย่างน้อยก็ออกตัวไปสี่ร้อยกว่าแรงม้าเลยนะนั่น พอพูดถึงจุดนี้เจียงหมิงก็พูดอย่างกังวลว่าหมดกันกันครั้งนี้หมดกันโดยไอ้เย่เฉินหลอกเข้าให้แล้ว เพื่อนที่นั่งข้างๆคนขับก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะพี่หมิงเอาชนะไม่ได้แล้วหรือ จะชนะได้ไงล่ะ เจียงหมิงก็แทบจะร้องไห้แล้วพูดว่าก็เห็นเห็นอยู่ว่ารถมันคนละระดับกับของมันต่อให้เหยียบจนล้อหลุดก็ตามมันไปไม่ทันหรอกเชี่ยมึงก็ดูดีมองไม่เห็นเงามันแล้วนั่นแม่งเอ้ยระยะห่างจากโรงแรมก็แค่สามกิโลเมตรกว่าๆกูจะเอาอะไรไปตามมัน ครั้งนี้แพ้แน่แล้ว ฮะ คนข้างหลังก็พูดว่าพี่หมิงถ้าแพ้จริงๆละงั้นก็จะต้องบริจาครถให้กับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าไปจริงๆใช่ไหมพี่ บริจาคพ่องมึงดิ เจียงหมิงกัดฟันด่าออกมาว่ามึงรู้ไหมกว่ากูจะซื้อรถคันนี้มาได้มันลำบากแค่ไหน ให้ตายกูก็ไม่บริจาคหรอกศาสตร์ แต่ว่าพี่พนันกับเย่เฉินไปแล้วนะพี่ถ้ามากลับคำละก็มันจะน่าเกลียดไปหน่อยไหม เจียงหมิงก็นึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาได้ทันที บทที่แปดร้อยหกสิบสี่ ถ้าเกิดว่ากลับคำขึ้นมาจริงๆตนเองก็ถูกพวกเพื่อนๆหัวเราะเยาะเอาน่ะสิ แต่ว่าต่อให้ตายก็ไม่ยอมบริจาครถที่เพิ่งซื้อมาคันนี้ไปให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเด็ดขาด ไม่นานเขาก็คิดได้ว่าขับรถหนีไปเลยดีกว่าข้าวมื้อนี้คงจะกินไม่ได้แล้วต่อไปก็จะไม่ไปมาหาสู่กับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านี้แล้ว ตอนที่กำลังคิดอยู่จู่ๆในหัวก็มีแสงสว่างไสววิบวับราวกับหลอดไฟแวบเข้ามา จากนั้นเขาก็เปลี่ยนเลนไปช่องขวาโดยไม่ลังเลพุ่งเข้าตามตูดรถคันหน้าไป เจียงหมิงคิดดีแล้ววิธีที่ดีที่สุดก็คือทำให้ตนเองเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ก็จะทำให้การแข่งขันครั้งนี้จบลงโดยไม่มีใครคัดค้านแบบนี้ตนเองก็จะได้ไม่ต้องแพ้แล้ว ดังนั้นเขาก็เลยคิดจะชนท้ายรถสักคัน ในตอนนี้เพื่อนที่นั่งข้างคนขับก็ตกใจจนร้องออกมาพะพะพี่หมิง พะพี่หมิง จะชนตูดคันหน้าแล้วพี่จะชนแล้ว เจียงหมิงก็หัวเราะแล้วพูดในใจว่าก็กูจะชนนี่แหละมีอะไรอะเปล่า แต่ว่าในตอนที่เขาเข้าใกล้รถคันหน้ามากขึ้นนั้นเขาก็พบว่ารถคันหน้าเป็นรถยี่ห้อคาเย่นสีดำทันใดนั้นเขาก็รีบเหยียบเบรกหัวทิ่ม รถยี่ห้อคาเย่นคันละตั้งหลายล้านแต่ประกันค่าเสียหายของรถตัวเองก็แค่ห้าแสนกว่าถ้าชนไปประกันจะไม่พอจ่ายเสียด้วยซ้ำพอดีว่ารถทางช่องขวายังมีอีกคันยี่ห้อพัสสาดเขาก็เลยเปลี่ยนทิศทางแล้วกะว่าจะชนท้ายรถยี่ห้อพัสสาดคันนี้แหละน่าจะราคาไม่แพง ทันใดนั้นเสียงดังโครมครามรถพัดสาดถูกชนอย่างแรงแล้วก็จอดนิ่งรถเบนซ์ของเจียงหมิงก็ชนจนด้านหน้าเละแต่โชคดีที่ถุงลมนิรภัยเด้งออกมาดังนั้นทุกคนก็ไม่รับบาดเจ็บอะไร พอเจียงหมิงชนไปแล้วก็รีบจอดรถให้นิ่งแล้วเปิดประตูลงรถไปแล้วก็รีบเปิดโทรศัพท์ของตนเองเอาวีแชทมาถ่ายวีดีโอ เขาถ่ายหน้ารถตนเองแล้วก็ถ่ายรถพัดสาดที่ถูกชนแล้วก็พูดว่าโอ้พระเจ้า เพื่อนๆทั้งหลายรบกวนไปบอกเย่เฉินหน่อยว่ากูเกิดอุบัติเหตุไปชนรถยี่ห้อพัดสาดเข้าให้การแข่งขันวันนี้คงจะไปต่อไม่ได้แล้วคงต้องรอให้รถซ่อมเสร็จก่อนแล้วค่อยมาแข่งกันใหม่ จากนั้นเขาก็กดส่งข้อความคลิปวิดีโอก็ถูกส่งมาในกลุ่มของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า พอส่งคลิปวิดีโอแล้วในใจเขาก็คิดว่ากูนี่แม่งโคตรฉลาดจริงๆเลย ถึงได้คิดวิธีนี้เอามาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ คนอะไรฉลาดขั้นเทพ ไม่อย่างนั้นละก็ถ้าขับรถไปถึงโรงแรมจินหลิงอินเตอร์ละก็ตนเองก็คงไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ต่อให้บริจาครถไปต่อไปตนเองก็ไม่มีทางมาคบค้าสมาคมกับทางสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอีกแล้ว เดิมทีไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มพวกนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเขาก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกับคนกลุ่มนี้มากนักไม่สนิทอะไรกับป้าหลี่ด้วย แต่ว่าวันนี้ได้เจอหลี่เสี่ยวเฟินจึงรู้สึกว่าชีวิตนี้เริ่มมีเป้าหมายใหม่ในหัวใจแล้ว เขากำลังจะหาโอกาสเพื่อตามจีบหลี่เสี่ยวเฟินแต่ถ้าวันนี้แพ้แล้วยังกลับคำอีกความหวังที่อยากได้หลี่เสี่ยวเฟินมาเป็นเมียก็จะกลายเป็นความฝันเท่านั้น ตอนที่เขากำลังภูมิใจกับความฉลาดของตนเองอยู่นั้นจู่ๆด้านหน้าก็มีชายวัยกลางคนเดินมาแล้วก็ชี้หน้าด่าเขาว่าไอ้เหี้ยแม่งมึงตาบอดหรือไงวะ ใครบอกว่ารถกูยี่ห้อพัดศาสตร์วศาสตร์ รถกูยี่ห้อแฟตันรุ่น ดับเบิลยู สิบสอง นำเข้าโดยเฉพาะเลยนะเว้ย ราคาขายในประเทศสองล้านกว่าหยวน สมองมึงโดนหมากินความคิดมาหรือไงวะถึงได้โง่อย่างนี้ หมายความว่าไงนะ เจียงหมิงก็อ้าปากค้างพูดว่ายี่ห้อแฟตันงั้นหรือ ไม่ใช่ยี่ห้อพัดศาสตร์หรือ พอชายคนนั้นได้ยินก็โกรธจนด่าออกมายื่นมือมากระชากคอเสื้อเขาทันทีแล้วชี้ท้ายรถพร้อมด่าออกมาว่ามึงแหกตาดูให้ดีๆไอ้เวรว่านั่นคืออะไร อ่านตามกูแฟตันโฟกสวาเกน เจียงหมิงก็ใจเสียขึ้นมาทันที นี่ก็คือรถยี่ห้อแฟตันโฟกสวาเกนที่มีรูปแบบเรียบง่ายสไตล์โบราณในตำนานหรือนี่ แม่งมันต่างกับพัดศาสตร์ตรงไหนกันวะศาสตร์ บทที่แปดร้อยหกสิบห้า ถึงแม้รถยี่ห้อปอร์เช่จะเป็นรถหรูแต่รุ่นคาเย่นธรรมดาธรรมดาคันหนึ่งก็มีราคาล้านต้นๆเท่านั้น แต่ว่าโฟล์คสวาเกนของเยอรมันถึงแม้จะเป็นยี่ห้อทั่วไปแต่ว่าโฟล์คสวาเกนรุ่นแฟตันนี้กลับเป็นรถที่มีราคาสูงมาก แฟตันรุ่นท็อปราคาสองล้านกว่าไม่ได้ถูกไปกว่า Audi รุ่น เอ แปด หรือ Benz รุ่น S หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ด เลย เมื่อครู่เจียงหมิงก็ตกใจกับยี่ห้อรถปอร์เช่รุ่นคาเย่นดังนั้นก็เลยเลือกที่จะชนรถที่มีราคาถูกๆหน่อย พอเห็นรถแฟตันคันนี้พอเห็นว่าที่ท้ายรถมีป้ายยี่ห้อโฟล์คสวาเกนติดอยู่แล้วรูปร่างรถก็เหมือนยี่ห้อพัสซาดมากดังนั้นก็เลยชนไปเต็มๆโดยไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ว่าไม่คิดเลยว่านี่มันจะเป็นรถแฟตันที่รูปร่างคล้ายๆกันมาหลอกตาจนได้ พอคิดถึงที่รถคันนี้มีราคาสองล้านเขาก็กลุ้มใจจนอยากจะตาย พวกราคารถมักจะรวมราคาที่แต่งรถกับราคาขายเข้าด้วยกันง่ายๆก็คือรถคันหนึ่งถ้าเอาชิ้นส่วนออกมาแยกซื้อราคาของรถก็จะแพงกว่าเดิม สองถึงสาม เท่าหรือสูงกว่านั้น เมื่อครู่ที่ชนท้ายไปไฟท้ายฝากระโปรงท้ายและกันชนได้รับความเสียหายแถมแฟตันเป็นรถที่นำเข้าอะไหล่ทุกชิ้นต้องนำเข้าซ่อมขึ้นมาอาจจะหลายแสน อีกอย่างรถเบนซ์ของตนเองก็เละไม่น้อยเหมือนกัน รถเบนซ์เป็นยี่ห้อที่ราคาอะไหล่สูงรถเบนซ์ระดับ E วัดตามราคาร้านขายอะไหล่ สี่ เอส อย่างน้อยก็แยกออกมาได้ล้านกว่า แค่ไฟอัตโนมัติสองดวงคิดออกมาแล้วก็ราคา หกหมื่น กว่าแล้ว บวกกับฝากระโปรงหน้าหม้อน้ำระบบหล่อเย็นกันชนที่มีปัญหาหมดถุงลมนิรภัยก็เสียหายสองอันรถตนเองคันนี้ถ้าประกันมาประเมินราคาอย่างน้อยก็ต้องซ่อม สองแสน โดยประมาณ ถ้าหากว่าตนเองไปชนแค่รถยี่ห้อพัสซาดแบบนั้นราคาค่าเสียหายของรถทั้งสองคันก็จะไม่ถึง ห้าแสน แบบนี้ค่าเสียหายทั้งหมดทางบริษัทประกันก็จะรับผิดชอบทั้งหมดตนเองก็ไม่ต้องกังวลอะไร แต่ตนเองดันตาไม่ดีไปชนรถแฟตันเข้าให้ ถ้าคิดทั้งหมดแล้วความเสียหายของรถทั้งสองคันก็อาจจะเกือบเป็นล้านแล้ว ประกันจ่ายให้ได้แค่ห้าแสนส่วนที่เหลือตนเองจะต้องหาทางเอาเอง เขาก็รู้สึกขาอ่อนแล้วก็มองชายวัยกลางคนที่ขับรถแฟตันแล้วก็ร้องไห้พูดว่าพี่ชายครับคุณขับรถแพงแบบนี้ออกบ้านมาไม่เป็นการแกล้งคนใช้รถเหมือนกันหรือครับ อ้าวไอ้เวรกูจะไปแกล้งใครทำไมวะ ชายวัยกลางคนนั้นก็ยกมือต่อยเขาไปอย่างโมโหแล้วก็ด่าออกมาว่ามึงมาชนรถกูเป็นความผิดมึงเองทั้งหมดยังมาว่ากูแกล้งมึงอีก มึงเชื่อไหมเดี๋ยวกูโทรให้คนมากระทืบมึงให้เละเลย เจียงหมิงก็เอามือจับหน้าแล้วก็ถอยหลังมาโดยสัญชาตญาณพร้อมถามว่าคุณ มาต่อยผมได้ไงเนี่ย กูต่อยมึงไม่ได้หรือไง คนขับรถยี่ห้อแฟตันก็ถามด้วยเสียงเย็นว่ามึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร ผมไม่รู้เจียงหมิงส่ายหัวอย่างกลัวๆคนขับรถคนนั้นก็ใช้แรงกระชากคอเสื้อเจียงหมิงอีกทีดึงเขามาจนใกล้แล้วด่าเขาว่ามึงมองกูให้ดีๆกูชื่อว่าหมาจงเหลียงเคยได้ยินชื่อของกูไหมล่ะ พอเจียงหมิงได้ยินดังนั้นก็หน้าซีดขึ้นมาทันที ชื่อเสียงเรียงนามของหมาจงเหลียงเขาก็พอรู้บ้าง นี่ไม่ใช่สี่ยอดลูกน้องของขาใหญ่เจ้าพ่อหงห้าหรอกเหรอ